พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับ เพิ่นก็ได้พากันประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์นะครับ และก็ทำพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2567 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับผู้ทรงสร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยครับ เริ่มต้นกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี 2567 นะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการวางพานพุ่มดอกไม้สดนะครับอ่านคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์พระผู้ทรงมีคุณประโยชน์นะครับและก็สร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดินไทยหน้านับประการซึ่งภายในงานนี้ก็มีข้าราชการครับพร้อมทางศาลทหารตำรวจภาคเอกชนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมพิธีครับ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนายนริชาโคสาศิวิไลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับพร้อมด้วยนางว่าทินีโคสาศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมใจการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร157 รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจัดขึ้นอยู่ที่ลานกิจกรรมศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์หลังเดิมโดยมีพระธรรมวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์และพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นำประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้กล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งและความเจริญรุ่งเรืองให้กับแผ่นดินไทยนานาประการที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีว่านพานพุ่มดอกไม้และก็ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับพร้อมทั้งพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนะครับพร้อมทั้งผู้บริหารสถาบันการศึกษาพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารครับนายวรยานบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและวันมาฆบูชา ซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่วัดศรีบุญเรื่องตำบลศรีบุญเรื่องอำเภอเมืองมุกดาหาร จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดครับเป็นประธานในพิธีว่างผ่านพุ่มดอกไม้และถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการตุลาการทหารตำรวจเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรด้านการศึกษาเข้าร่วมพิธีอยู่ที่หอประชุม250 ปีจังหวัดมุกดาหารครับ
ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานนะครับนำหัวหน้าศาลอัยการทหารตำรวจนะครับพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนพร้อมทั้งประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมกิจกรรมและกาว่างผ่านภูมิดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2เพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่มีต่อการสร้างสรรค์ชาติไทยครับ ทั้งนี้ครับผู้ชมครับวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ซึ่งคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีมติให้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2544 เห็นชอบให้รัฐบาลนะครับรับงานถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีและก็ถือว่าเป็นวันรัฐพิธีโดยบ่ถือเป็นวันหยุดราชการนะครับ ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2แห่งราชจักรีวงศ์ครับคุณผู้ชมครับพระผู้ทรงเป็นปฐมบรมศิลปินนะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยทรงพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปกรรมด้านสาขาต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นกวีนิพนธ์ด้านประติมากรรมและด้านดนตรีครับดังนั้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นะครับทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2528 ให้ประกาศว่าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีก็ถือว่าเป็นวันศิลปินแห่งชาติเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ
ด้านประติมากรรมครับได้ทรงรวมกับสร้างประติมากรรมแกะสลักบานประตูใหม่พระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นลายเครือเถารูปปาหิมพานต์ถือว่าได้เป็นสร้างฝีมือสันเลิศในด้านวรรณกรรมทรงเป็นกวีเอกแห่งแผ่นดินพระองค์หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่องนะครับทั้งอีเหนารามเกียรติ์สังทองชัยเชษฐ์มณีพิชัยและด้วยความปรีชาสามารถของพระองค์ครับในด้านวรรณกรรมนี้ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2511 เนื่องในโอกาสฉลองวันพระราชสมภพ 200 พรรษาครับ